อยากเป็นคนหนึ่งที่ผอมง่ายและอ้วนยาก มีวิธีนี้วิธีเดียวเท่านั้นจริงๆนะครับ คือหลายคนมากเลยนะครับที่แบบอาจจะอยู่ใน way ของการดูแลตัวเองอยู่นะ แต่เขาก็ดูแลแบบชนิดที่เรียกว่าเอ้ยเขาทำให้ตัวเองผอมลงได้แล้วผอมโอ้โหแต่กว่าจะผอมลงได้นี่มันก็ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน แต่ผอมได้นะ แต่พอหลุดปั๊บบทจะอ้วนกลับมาก็อ้วนง่ายๆเลย กลายเป็นบางคนก็แบบ yoyo effect ถามหามาเลย ซึ่งแบบเฮ้ยมันอาจจะมาจากการที่เราดูแลตัวเองไม่ค่อยถูกต้องในเรื่องของการปั้นหุ่นนะนะครับ เพราะจริงๆแล้วถ้าเอาในแง่ของการปั้นหุ่นที่ถูกต้องจริงๆนะ มันจะทำให้เรามีหุ่นดี และหุ่นดีแบบอยู่คงทนและถาวรแทบจะบอกว่าตลอดไปเลยก็ได้ ถ้าเรารู้แก่นของมันจริงๆ และมันจะทำให้เราไม่กลับไปอ้วนใหม่อีกแล้ว มันจะทำให้เราไม่อ้วนง่าย และมันจะทำให้ผอมง่ายด้วยนะครับ เพราะบางครั้งบางคราวเราก็อาจจะมีหลุดบ้าง แต่มันจะไม่อ้วนง่ายไง แล้วพอมันจะกลับมาซ่อมมันก็จะซ่อมได้สบายมากเลย ด้วยหลักการของการปั้นหุ่นทั้งสามข้อนั่นเองครับ นั่นก็คือหนึ่งให้เรารู้ว่าวันวันหนึ่งเราควรจะทานอะไรบ้าง โดยการที่เราควรจะมีการแบ่งสารอาหารทั้งห้าหมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกาย เช่น เราต้องรู้อะครับว่าวันวันหนึ่งเรากินโปรตีนได้ถึงไหม คาร์โบไฮเดรตและไขมันเนี่ยเรากินอยู่ในเกณฑ์ไหม วิตามินแร่ธาตุเรามีกินด้วยไหมอะลองมาเช็คซิในเมนูอาหารแต่ละเมนูที่เรากินในแต่ละวัน ถ้าอะไรที่มันเกินเราก็ค่อยๆ ปรับลด ถ้าอะไรที่มันน้อยแต่มันดีนะ เช่นโปรตีนวิตามินแร่ธาตุอย่างเงี้ยครับ เราก็ปรับให้มันเพิ่มขึ้น ปรับ balance ของมันสมัยทั้งห้าหมู่แล้วเดี๋ยวผลลัพธ์มันก็จะดีมากๆเลย และที่สำคัญ การทานอาหารที่ดีมันคือแหล่งวัตถุดิบชั้นดีที่จะเอาไปสร้างสิ่งบางอย่างที่มันจะทำให้เรามีหุ่นดีแบบง่ายๆเลยนะครับ นั่นก็คือระบบเผาผลาญ เฮ้ยมันยังไงเหรอ ระบบเผาผลาญถ้าให้ผมแปลเป็นอีกอย่างก็คือกล้ามเนื้อนั่นเองครับ เพราะกล้ามเนื้อมันก็คือเตาปฏิกรณ์ในการเผาผลาญไขมันชั้นดีของร่างกาย ดังนั้นถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่มีระบบเผาผลาญดีนั่นแหละครับคือ key หลักสำคัญที่เราจะเป็นคนหนึ่งที่ผอมง่าย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราระบบเผาผลาญดี โอ้โห กินอะไรก็เผาได้หมดแล้วครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับลดอาหารให้มัน balance อีกนิดหน่อยนะ โอ้โห มันก็ดึงไขมันออกมาใช้แล้วมันก็จะผอมง่ายๆ แล้วมันก็จะกลับไปอ้วนยากมากแล้ว เพราะว่าคุณมีระบบเผาผลาญที่ดีพร้อมอยู่แล้ว โอเคไหมครับ ดังนั้นสิ่งนี้คือสิ่งสำคัญ ก็คงต้องออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างสิ่งนั้น นั่นก็คือการทำ weight training ทุกส่วนควบคู่กับการทำ cardio โอเคนะครับ เพราะการทำ weight เนี่ยก็ควรทำทุกส่วน เพราะว่าไขมันมันสะสมทุกส่วน อยากสร้างเตาเผาและมีระบบเผาผลาญที่ดีให้ร่างกายก็ควรจะสร้างไว้ให้ครบทุกส่วนนั่นแหละ โอเคนะครับ และสุดท้ายและท้ายสุดก่อนข้อที่สามนั่นก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หกถึงแปด ชั่วโมงนอนให้ได้นะ เพราะถ้าเกิดว่าเรานอนน้อย ต่อให้เราคุมอาหารให้ดีออกกำลังกายให้ตายยังไงระบบเผาผลาญก็ดีไม่ได้โอเคนะครับ เพราะที่สำคัญกล้ามเนื้อมันจะเสริมสร้างได้ดีและมีประสิทธิภาพ มันก็ต้องอยู่ในช่วงเวลาที่เรานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอด้วย หกถึงแปด ชั่วโมง ดังนั้นทั้งสามข้อลองไปเช็คดูถ้าเราทำได้ เราจะมีระบบเผาผลาญดี และถ้าระบบเผาผลาญเราโคตรดีนะ เราจะเป็นคนหนึ่งที่บทจะผอมก็ผอมง่ายๆ บทจะกลับไปอ้วนอย่าแบบ บทจะกลับไปอ้วนก็คงไม่มีอีกต่อไป <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็ขอฝากไว้ด้วย เอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ